หมวกที่น่ารักใบนี้นะคะ ถักง่ายมากเลย เราจะใช้ การถักลายเดียวเท่านั้นนะคะ ตลอดทั้งหมวก นั่นคือ X หรือคอทอนะคะ
ใช้ไหมพรมสองเส้นคู่นะคะ ขึ้นต้นด้วยการคล้องด้ายเป็นวงกลม แล้วก็ ถักโซ่หนึ่งทุกรอบนะคะ ทุกหนึ่งทุกรอบ แล้วที่หนึ่งนี้เราจะถัก X หรือคอทอนะคะ ลงไปในช่องวงกลมที่เราทำเนี่ย หก x หรือหกหลักด้วยกัน สาม สี่ ห้า หก หกหลักนะคะ แล้วก็ดึงด้ายรูดด้ายให้แน่น แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ากับหลักสุดท้ายนะคะ ทุกครั้งเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่และ หลักสุดท้ายเราจะเลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ อันนี้วิธีการที่จะถักให้แนวสวย แนวชนสวย เราก็จะดึงไหมพรมให้แน่น เราก็จะเพิ่มไป รอบละหกหลักไปจนถึงแถวที่สิบเอ็ด นะคะ แถวที่สอง เดี๋ยวเราขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่ง และก็จะถัก x ลงไปในทุกช่อง ช่องละ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรก ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ดึงให้แน่นนิดหนึ่ง ถัก x ลงไปช่องนี้เป็นช่องแรกนะคะ หลักเดียวกันถักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องนี้ก็ถักสองหลัก สอง เอ็กซ์ ช่องนี้ก็สองหลักนะคะ ทุกหลักเราจะถักสองหลัก หลักที่ รอบที่สองเนี่ยเราก็จะเพิ่มอีกหกหลักเป็นสิบสองหลักด้วยกันนะคะ จะต้องมี x สิบสอง หลัก นะคะ ถ้าเรานับดูนะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงเข้ากับหลักแรกก็คือหลักนี้ ก็เลื่อนห่วง เข้ากับหลักแรกนะคะ แล้วเราก็ดึงให้แน่น อันนี้ก็คือ แถวที่สอง แถวที่สามนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วเราก็จะถัก x หลักนี้หนึ่งหลัก หลักนี้สองหลักนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก จนรอบเลยนะคะ เริ่มจากหนึ่งหลัก สองหลักนะคะ สองหลักนี้เราจะถัก ให้ งานนั้นสวย สวยนะคะ เราจะถัก แล้วก็หนึ่งหลัก อันนี้สองหลักนะคะ เกี่ยวด้ายขึ้นมา นี้หนึ่งหลัก ตรงนี้สองหลักนะคะ หลักสุดท้ายของแถวนี้จะเป็นสองหลักนะคะ สองหลัก แล้วก็เลื่อนห่วงเหมือนเดิม แถวที่สี่เมื่อขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มหลักต่อไปนะคะ เป็น หนึ่งหลัก หนึ่งหลัก แล้วก็สองหลัก หนึ่ง หนึ่ง สอง โซ่หนึ่งแล้วนะคะ ถักหนึ่งหลัก หนึ่งหลัก หลักนี้จะเป็นสองหลักนะคะ แล้วก็หนึ่งหลัก หนึ่งหลัก หลักนี้ก็จะสองหลัก แล้วถักไปต่อไปจนรอบเลย แล้วจะจบด้วยสองหลัก แถวที่ห้านะคะ
ตรงนี้สองหลัก
เราจะถักหนึ่งหลักไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สองหลัก นะคะ ในหลัก ในหลักที่สี่ และหรือหลักถัดไป แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สองหลักค่ะ จนรอบนะคะ ก็จะจบแถวด้วยสองหลักในหลักสุดท้ายก่อนที่จะเลื่อนห่วง ขึ้นต้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ดึงด้ายให้แน่น ดึงด้ายให้แน่นแล้วก็ถัก X ลงไปในหลักแรก หนึ่งครั้ง ถัดไปก็หนึ่งครั้ง หลักถัดไปก็หนึ่งครั้ง แล้วมาหลักนี้หลักที่สี่ถัดไปก็จะเป็นสองหลักนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก แล้วก็ถักต่อไปเหมือนเดิมคือหนึ่งหลักสามครั้ง แล้วก็สองหลักหนึ่งครั้ง แถวที่หก โซ่หนึ่งถักหนึ่งหลักไปสอง หนึ่ง หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งไปสองหลักนะคะ หลักที่สามจะเป็นสองหลัก แล้วก็หนึ่งครั้งไปอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็หลักถัดไปก็จะเป็นสองหลัก แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็สองหลัก ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สองหลักไปจนจบ เรื่อยๆ ตรงจบตรงนี้เลยนะคะ หนึ่ง ถักหนึ่งครั้งนะคะ คอทอ หนึ่งครั้งไปสองหลัก หลักนี้เราจะทำสองหลัก สองครั้งนะคะ เราจะเพิ่มนั่นเองนะคะ ถัดจากนั้นไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้ถึงจะสองหลัก ตรงนี้คือสองหลักนะคะ แล้วก็หนึ่งครั้งไปสี่หลัก แล้วก็เพิ่มสองหลัก จนรอบที่เจ็ด เราจะ ถัก โซ่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ถักไปอีกห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และตรงนี้ถึงจะสองหลักนะคะ นับไปห้าหลัก แล้วก็เพิ่มสองหลัก ตลอดแถวเลย นี่คือหลักแรกนะคะ หนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้า
หลักนี้จะเพิ่มนะคะ หลักนี้เพิ่ม แล้วก็ถักซ้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เพิ่มตรงนี้นะคะ จนรอบแปดนะคะ
แถวที่
จะขึ้นต้นโซ่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ทำ หนึ่ง สอง สาม สอง แล้วก็อีกหกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งหลักนะคะ หกหลัก แล้วตรงนี้ก็เป็นสองหลัก แล้วก็หกหลัก สองหลักต่อไปเรื่อยๆ แต่ช่วงแรกตรงนี้สามหลักแรกก็คือหนึ่งหลักนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาม สามครั้งนะคะ แล้วก็สอง สองหลัก หนึ่งครั้ง ช่วงนี้สองหลัก ถัดจากนั้นก็นับไปหกหลักนะคะ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
หก มาหลักนี้จะสองหลัก แล้วก็จะ นับไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้สองหลัก ทำต่อไปจนรอบ จบแล้วนะคะ จะมี สี่สิบแปด หลัก แถวที่เก้า เราก็จะเพิ่มอีกหกหลัก นะคะ แถวที่เก้าจะเป็น ห้าสิบสี่ หลัก โดยการทำเจ็ดหลักแรก ไม่เพิ่ม แล้วก็จะเพิ่มในหลักที่แปด แล้วก็ถักไปอีกเจ็ดหลัก ไม่ ไม่ ไม่เพิ่ม แล้วก็ ถัดไปก็จะเพิ่มนะคะ ตลอดแถวเหมือนเดิมเลย สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หลักนี้จะเพิ่มนะคะ หลักที่แปด แล้วก็ถักซ้ำเหมือนเดิม นะคะ เจ็ดหลักแล้วก็เพิ่มสอง เจ็ดหลักแล้วก็นะคะ
ที่สิบเพิ่ม
จะมีทั้งหมดเราก็จะเพิ่มหกหลัก ก็จะมีทั้งหมดหกสิบหลักนะคะ แถวที่สิบ โดยการที่จะถัก สี่หลักแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็ถักไปหนึ่งหลัก แล้วพอหลักนี้เราจะเพิ่มสองหลัก นะคะ ถัดจากนั้น ทำแปดหลักนะคะ แปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วหลักนี้จะเพิ่มสองหลัก แล้วก็แปดหลัก แล้วเพิ่มสองหลัก แปดหลัก แล้วก็เพิ่มสองหลัก จนจบแถว สี่หลักแรกนะคะ ไม่เพิ่มนะคะ ทำหนึ่งครั้ง ทำ x หนึ่งครั้ง
สอง สาม สี่
หลักถัดไปก็จะเพิ่ม ทำสองหลักนะคะ ลงไปในหลักเดียวกัน แล้วก็นับไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ แปดหลักนะคะ หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แล้วหลักนี้เราจะเพิ่มสองหลักนะคะ ก็ถักต่อไปอีกแปดหลัก แล้วก็เพิ่มสองหลัก จนรอบเลย จบแถวที่สิบด้วยหกสิบหลักนะคะ แถวที่สิบเอ็ดจะถัก หลักละหนึ่งทุกช่องเลยนะคะ ก็จะมีหกสิบหลักเหมือนกันนะคะ แถวที่สิบเอ็ด แถวที่สิบสองนะคะ เราจะถักหนึ่งหลักไปเก้าช่อง แล้วก็หลักถัดไปก็จะเป็นสองหลัก เก้า ช่องหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็หลักถัดไปจะเป็นสองหลักตลอดเลย ก็จะเพิ่มไปอีกหกหลักด้วยกัน จบแถวที่สิบสองนะคะ ก็จะนับได้หกสิบหกหลัก ขึ้นแถวที่สิบสามนะคะ โซ่หนึ่ง เพิ่มอีกหกหลักนะคะ โดยการถัก X ลงไปห้าหลักแรก หลักที่หก นี้เราจะเพิ่มสองหลักนะคะ หนึ่งหลักและ สองหลัก ถัดจากนั้นเราจะถัก ไม่เพิ่มไปสิบหลัก แล้วเพิ่มสองหลัก หนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งหลักสิบครั้ง สองหลักหนึ่งครั้งต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ด้านบนของหมวกมีสิบสามแถวนะคะ แถวที่สิบสี่ถึงประมาณแถวที่ยี่สิบแปดจะเป็นตัวหมวก ซึ่งก็จะถัก X ลงไป ช่องละหนึ่งหลักหนึ่งหลัก โดยการไม่เพิ่มทุกแถวจะเท่ากันเหมือนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ถัดจากแถวยี่สิบแปดก็จะเป็นปีกหมวก อันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบตัวหมวกที่สูงก็อาจจะเพิ่มแถวขึ้น ถ้าใครชอบสั้นก็ลดจำนวนแถวลง ถักมาได้ยี่สิบห้าแถวแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนไหมพรมเพื่อที่จะทำขอบ ด้านนี้นะคะ ให้เป็นแนวมาแล้วก็ต่อไหม สีม่วง อันนี้จะใช้สีม่วง เราถัก แถบหมวก สีม่วงนะคะ สีม่วงเข้มหรือสีกะปิมาได้สามแถว นะคะ คราวนี้เราก็จะเอาด้ายสีชมพูที่เราค้างไว้เดิม ตรงนี้นะคะมาต่อ แล้วก็ถักสีชมพูตรงนี้จะเป็นบริเวณปีกหมวกแล้ว ถัก X ลงไปสิบเอ็ดหลักนะคะ สามแล้วนะคะ สิบเอ็ดหลัก หลักที่สิบสองเราจะเพิ่มนะคะ หลักนี้เราจะเพิ่ม เพิ่มลงไปในหลักเดียวกัน แล้วก็ถักต่อไปอีก สิบเอ็ด หลัก แล้วก็เพิ่มนะคะ จนรอบ ปีกหมวกแถวที่หนึ่งก็จะมี เจ็ดสิบแปด หลักนะคะ แถวที่สอง แถวที่สองก็จะเป็น แปดสิบสี่ หลักนะคะ โซ่หนึ่งถัก x ไปหกหลัก แล้วก็เพิ่ม เพิ่มหลักก็คือ สอง เอ็กซ์ ในช่องนี้ สอง เอ็กซ์ ในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วก็จะถัก x ต่อไป สิบสอง หลัก แล้วก็หลักถัดไปจะเพิ่มเป็น สอง หลักในช่องเดียวกัน เอ่อ x สิบสอง หลัก แล้วก็เพิ่ม หนึ่ง หลักต่อไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ปีกหมวกแถวที่สามก็จะถัก x ไป สิบสาม หลัก แล้วก็เพิ่มในหลักถัดไปนะคะ เป็น สอง หลัก แล้วก็ถัก สิบสาม หลัก แล้วก็เพิ่มจนจบแถว ปีกหมวกแถวที่สามเนี่ยจะมี เก้าสิบ หลัก พอแถวที่สี่นะคะ เราจะไม่เพิ่มละ เราจะถัก หนึ่ง หลักไปทุกทุกช่องเลยนะคะ ถัก x หนึ่ง หลักไปทุกช่องเลย แถวที่ห้านะคะ ก็จะเพิ่มอีก หก หลัก โดยการเริ่มต้นก็คือถัก x เจ็ด หลัก แล้วก็เพิ่ม สอง หลักในหลักถัดไป ต่อจากนั้นก็จะเป็น x สิบสี่ หลัก แล้วเพิ่มในหลักถัดไปจนรอบนะคะ ก็จะจบแถวด้วย x เจ็ด หลัก แล้วก็เลื่อนห่วงเข้าด้วยกัน ปีกหมวกแถวที่หกนะคะ ก็จะถัก x ไป สิบห้า หลัก แล้วก็หลักที่ สิบหก จะเพิ่ม ทำจนรอบแถวเลยนะคะ หมวกแถวที่แปดนะคะ ทำโซ่หนึ่ง ถัก x แปด หลัก แล้วก็เพิ่มในหลักถัดไป แล้วก็ต่อด้วย x สิบหก หลัก แล้วก็เพิ่ม แล้ว x สิบหก หลัก แล้วเพิ่มไปจนรอบนะคะ ก็จะจบด้วย x แปด หลัก แล้วเลื่อนห่วง แถวนี้นะคะ แถวที่เจ็ดมี หนึ่งร้อยแปด หลัก แถวที่แปด แล้วก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง ถัก x ลงไปทุกหลักนะคะ ช่องละหนึ่งหลัก ไม่เพิ่มแล้วนะคะ แถวนี้ไม่เพิ่ม แถวที่แปดก็จะมีหนึ่งร้อยแปดหลักหมวกแถวที่เก้าเราก็ถัก
ปีก
X ไปทั้งหมด สิบเจ็ด หลักนะคะ แล้วก็ถัดไปก็เพิ่มสองหลัก สิบเจ็ด เพิ่มสอง สิบเจ็ด เพิ่มสอง จนรอบนะคะ ก็จะขยายปีกหมวกให้ปีกหมวกเราก็จะบานออกนะคะ กว้างออก ปีกหมวกแถวที่สิบ เราจะถัก X ลงไปทุกหลักโดยโดยการไม่เพิ่มนะคะ แล้วเราจะหยุดแค่นี้ หรือจะถักเป็นแถวที่สิบเอ็ด ต่อไปโดยการไม่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบปีกให้กว้างขึ้น ก็จะเห็นว่าสวยงามเลยนะคะ อย่างนี้เราก็พอแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไหมออก ดึงออกมาเลย แล้วก็ร้อยเข้ากับเข็มนะคะ แล้วก็เย็บปลายด้านนี้ จะสวยงามลักษณะนี้นะคะ ก็ซ่อนไหม เดี๋ยวเราก็เก็บไหมเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น สำเร็จแล้วเราก็เดี๋ยวไปหาดอกไม้มาตกแต่งให้มีความสวยงามนิดนึงนะคะ หมวกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำดอกกุหลาบมาตกแต่งให้มีความงามหวานขึ้นมานะคะ จากเดิมที่หมวกเนี่ยจะมีความเก๋อย่างเดียวนี้ก็เพิ่มความหวานขึ้นมาด้วย ปีกหมวกนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งโดยการม้วนขึ้น พับขึ้นก็ได้นะคะ หรือจะจับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะปิดใบหู เราสามารถจะใช้กับผู้ป่วยที่ให้เคมีบำบัด หรือว่าผู้ป่วยคีโมที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ